ละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกเรื่องอดอดอดอุทัยเกลีย่ยแสงไล่ฟ้าคลิกตัวตื้นลืมตาแจ่มใสเห็นทองถุง ััววดชวนกันทักทายแสงสุริเท้าวได้น้อยก้าวตามพ่อลูกชี้ชวน สว่างที่กลางใจคือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่รับผู้คลี่ประสบการณ์มากมายออกปูลาทั้งเดินชีวิตสว่างสู่ชนทั้งไลยก้าวเดินก้าวไกลก้าวเคียงคู่ไปกับแสงแห่งตะวันลาลาลันลาลา ทั้างลายก้าวเดินก้าวไกลก้าเคียงคู่ไปกับแสงแห่งตะวันลาลาลัน ตอนปิดเพื่อนลูกพ่อไม่เคยบอกว่าท่านมีหลักการเลี้ยงลูกอย่างไรแต่การที่ผมได้ประสบมาด้วยตนเองที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกอบกับเดิค้นคนวา้าอ่านตำรับตำปาาามากจึงพออนุมานได้ว่าในทางปฏิบัติวิธีการเลี้ยงลูกของท่านตรงตามตำราที่มีมาแต่โบราณกล่าวคือหนึ่ง ทำตัวอย่างดีๆให้ลูกดู 2. คัดเพื่อนดีๆให้ลูกคบ 3. หาหนังสือดีๆให้ลูกอ่าน 4. พาลูกไปหาครูบาอาจารย์ดีๆน้อยค่อยๆรูดไข่ออกจากปลายช้อนนะจ๊ะค่อยๆใส่ลงไปในน้ำเชื่อมเอาใจเย็นๆรูดเล็กๆหน่อย<ด>โอ๊ย,ยจะแม่อาจ้าจ้า,จา ค่อยๆทำนะไม่ต้องใจร้อนขนมเนี่ยนะหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะฟ้องนิสัยของคนทำแต่แม่อยู่นั่งสิพี่น้อย <c oughs> มะพร้าวแก่ขูดไ, <c oughs> ได้ไวได้เส้นมะพร้าวสวยเสมอกันทุกชิน้นแล้วนี่ขูดใส่ขนมบ้าบินก็ต้องขูดให้มันบ้าบินไม่นั้นเขาก็ไม่เรียกว่าขนมบ้าบินสิครับ <c oughs> <c oughs> เออเนาะนี่น่าล่ะ ชาวบ้านเนี่ยเขาถึงเรียกว่าขนมบ้าบินเพราะว่ามันมาจากนิสัยของคนขูดมะพร้าวนี่เองแต่คนทำไม่บ้าบินนะแม่เรียบร้อยเอาแล้ะจังเลยกินได้แล้วเหรออ้าวกินเดยกินโกงเปล่าปะอะไรวะเล่นกับผกงเลือดทีไรเนี่ยว่าเสียอัดทุกคีย์ตายแล้วแพ้แล้วชวนเต๋เหรออ่จารยว่าอาจารย์เอาอย่างนี้ไหมเล่นไพ่จีนดีกว่าไพ่จีนโอ้ยอยู่เมืองไทยก็ต้องเล่นไพ่ไทยสิพี่นี่ แพ้ทีไรหาว่าพวกฉันโกงทุกทีอ่ะใช่เออเสียเวลาเล่นกันเองโกงกันเองกินกันเองเหม็นเข้าท่าเลยอ้อหอย่ามาพูดเดิดเลยพ่อเองอ่ะตัวเล่นเออไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเขาไปถามแม่เองสิไปเดี๋ยวก็รู้เออเองรู้แน่แม่แม่พ่อไม่เคยเล่นแบบนั้นเลยใช่ไหมครับอันใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ที่รู้ก็คือเอาบ้านหลังนี้นะมาเป็นบ่อนใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้ เอาออหรือบอกลูกไปสิออบอกไปสิบอกเลยจริงเหรอแม่จา้าก็เคยเป็นพ่อเราว่าท่านชอบเล่นไพ่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วฝีมือระดับเซียนทีเดียวจะว่าเล่นเป็นอาชีพก็ได้เพราะแต่ก่อนที่บ้านเป็นบ่อนการพนันใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี มาดูเมียเองหน่อยวุ้ยร้อนป็นอะไรก็มาสิวุ้ยผ่านตัวไปเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วหน่อยสิวะเดี๋ยวมันก็ไปนะพอดไปเร็วดูดูเร็วไปเรื่อยเลยเร็วเฮ้ยแม่ออนอรใช่ปะแม่ออนไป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 แม่ออนเป็นอะไรอ่ะโอ้ยแม่ออนแม่ออนเป็นอะไรไปมันฮือไอ นี่ไปเจอแม่ออนเขาเป็นอะไรอ่ะก็อาจจะเห็นเป็นโอ๊กอ้ากอยู่ก็เลยเรียกเขาสิงมันดูนะนี่อยากอันไปหาหมอไหมเดี๋ยวข้าพาไปโอ้ยจะไปหาหมอหาหมออะไรกันอาการแบบนี้เขาเรียกว่าคนแพ้ท้องเองสองคนจะมีลูกแล้วโว้ย กเอนี่ยป่ะจริงหรอไม่หรอไ่อะ้วงรู้ไหมละอ้ทงกูออกแล้วไง่าแ่กูใช่มอ้ทงเฮ้ยเมึงยิ้จริงเยเยเ่าีคตมได้ทีหรือยังกูยออยแล้ววมัดูเอมเอ no. ีกไม่นานเนี่ยนะเพราะสิงกับไม่อกก็จะมีทายาทสืบทอดเรื่องบ่อนแล้วเว้ยแต่ถ้ามันเกิดเป็นผู้ชายนะ ข้าจะให้ไปเรียนต้มเล่ากับข้าจะได้มีทายาทสืบทอดสักทีมอ้ย เกรงว่าลูกๆจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีและติดนิสัยไปท่านจึงเฮ้ยเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิงห์ยังทำไรอ่ะเอาก็ทุบทิ้งสิวะจะทุบทิ้งทำไมวะเล่าขายดีจะตายไม่รู้ล่ะจัดการเอาซากพวกนี้ไปทิ้งใต้บอดใจเหลือเลย เอ๊ะจะปิดบอลจริงๆหรอวะโอ้โหเนฟาสิงห์ช่วยบอกกับพวกชาวบ้านซิว่าฟาสิงห์จะปิดบอลจริงๆฉันพวเท่าไหร่พวกมันก็ไม่เชื่อนั่นแหละสิพวกนั้นเอาอะไรมากินหรอตัวเองไม่ได้ไม่ได้นะนว้ยข้าเอาสาวที่มาจำลองนี่กะจะมาถอนทุนคืนว้ยไอ้โทษน่ะมันยืมเงินข้าไปได้บ่อนของตัองไงไอ้สินถ้าเองปิดบอลน่ะแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนข้าได้หรอไอ้สินไอ้ทิดูดิี้ข้าเนี่ยทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นนะถ้าเองปิดบอลแล้วข้าจะกินอะไรนะ ข้าบอกว่าปิดก็ปิดสิวะแล้วพวกเองไม่ต้องกลับม่เหยียบที่นี่อีกคอนับจากนี้ไปถ้าไอ้สิงเนี่ยจะเลิกเล่นไพ่แล้วก็จะปิดบอลอย่างถาวรกลับไปได้แล้วเฮ้ข้าพูดคำไหนเป็นคำนั้นจูงไม่เข้าใจเหรอพ่อเสงีพ่อสิงี่เฮ้ยรีบไปตามหมอตำแยเลย เฮ้ยกลับไปเลยเล่าข้าไม่บอกไม่เปิดแเล่าวันนี้วันดีเว้ยเมียข้าจะคลอดลูกได้ไอ้ทอนทุบทิ้งทุบทิ้งอย่าไปทิ้งจ้าอย่าโก้พูดอะไรอยู่เลยไปตามหอตทำแจยก่อนเร็วเด้อ ของคุ้มคว่าควงน้ำตำนานปาและหมู่ต้นไม้เรื่องของมันแหลงทองฟ้าทุงยากวางใหญ่เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใสเยี่ยงนักสู่เกรียงไกรแม้จะเป็นนักต้มเล่าเถือนประจำหมู่บ้านครั้นมีลูกพอก็เลิกโดยเด็ดขาดเช่นกัน อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าโองไหาที่ใช้ในการต้มเหล้าท่านทุบทิ้งหมดจึงไม่มีลูกคนไหนเห็นพ่อต้มเหล้าและที่พ่อทำตัวอย่างดีๆให้ดูก็หวังว่าลูกทุกคนจะต้องไม่เป็นนักการพนันเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกดีอย่างไรก็พึงทำอย่างนั้นสำหรับส่วนที่ไม่ดีแม้จะสนุกแค่ไหนเพียงใดก็ขอให้เลิกเสีย ตัดใจเสียถือซะว่ายกให้เป็นของขวัญแก่ลูกก็แล้วกันอันนี้ซื้ออันนี้จากเมืองกีม,มาฝากวกเองอุ้ยเป็นสวทั้งนั้นเลยอ่ะฉันชอบนะเนี่ยเ้ยเอางี้ดีกว่าฉันขอหมดเลยก็แล้วกันอะไรนี่เองจะเอาหมดเลยเราไม่แบ่งให้ข้าเลยเหรออา้าก็ถือสีแดงนี่อยู่ไงเนี่ยสีแดงเหมาะกับพี่ที่สุดเลย อุยสีอื่นน้ำปตัดก็ไม่สวยไม่เข้ากับหน้าสี่แดงเนี่ยเข้าที่สุดเลยนะไมออนเนะเนี่ยเห็นไหมแมออนไม่มีเรื่องมากเลยนะเออแล้วแต่นะประตกลงกันเอาเองแต่พี่ข้าจะบอกให้เองตอนนี้ก็มีเด็กกว่านี่ไว้อะอะไรพี่อะไรมองหาอะไรอะพี่แมออนผัวองไม่อยู่ใช่ไหมวะเออไม่อยู่จ่าไปสวนกว่าจะกลับก็เย็นๆนะจ้ะอะไรเล่าอะไรเล่า้ย นี่อะไรแล้วพี่ให้จิมถ้าเอามาสอนให้พวกเองเล่นโอ้ยดีเลยไม่ให้ไปตากอากาศให้ดูไหนดีนี่รับดีไหมของจิมจะห่อแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะและไอ้นี่เนี่ยมันอะไรเนี่ยเอามาให้ดูแล้วเอามาให้ชิมเออไปกินมันเปรี้ยวปากไงไม่รู้อ่ะคัะเปรี้ยวยิ่งกว่าเองอีก อนี้ก็ได้เออเอออ่าอะนี่เล่าไทยกับเล่าจีนมันต่างกันเลยิงเล่าจีนพุกปัติจิงไหลรวยเฮ้ยอีกเบกอีกเบ็กไลไลอรวะเอ็งบอกเองไม่ชอบกินเล้าจีนเอ็งก็อยากกินเหล้าจีนสิวะ เองชอบกินเท่าเองต้มมาเองก็ไม่ต้มกินเองเอากันเอาไม่ได้เอามาดิเลยเอามาดิทำไมวะทำไมใครจะกินไม่ได้วะ <c oughs> เดี๋ยวเนี้ต้มเหล้ากินแดงได้ที่ไหนผ <c oughs> ัวไออ่อนนะมันตามไปทุกวัดทุกขายหมด <c oughs> ไม่มีใครกล้าต้มเหล้าขายเว้ย <c oughs> พอผัวไออ่อนมันรู้แล้วมันตามไปอลวัตไม่เลิกไม่มีใคร ทำเลยอเอ้ยมันไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะเกี่ยวสีพีเฮอไม่รู้เรื่องเลยสวยอ่อเนี่ยนะมันไม่อยากให้ลูกๆของมันโตมาในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีไม่ดีแบบนี้เฮ้ยมันก็เลยไปขอร้องให้ลุงทันแล้วก็บ้านน้าน้อยแล้วบ้านที่ดาด้วยเลิกหมเลยเลิกไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดาเอะไม่มีแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไมวะเอาก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะลูกหลานเราโตขึ้นมาก็ไม่ต้องมีนิสัยไม่ดีอย่างพวกเราไงนิสัยไม่ดีนะความคิดของเผยอ่ะมาเนี่ยใครได้มาเนี่ยขายได้ขายได้เออว่าแต่ว่าตอนนี้ถึงตาขายแล้วไะเนี่ยฮะพี่ตันเดี๋ยวหมดขวดนี้นะไปบ้านด้วยกันไปทำไมวะ โอ้ยต้มเหล้ากินดิไม่ได้ต้มมาทั้งสามสี่ปีแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาเอาเงี้ยเงี้ตอนนี้ตาค้าตั่วบอกว่าเอ้ยไม่เป็นยังไงวะดาวเอาของตัวยังมาไอ้มาเฮ้ยอะไรหกสี่ตัวเว้ยเออเออโอ้ยนี่เฮ้ยนี่อะไรวะ โกงเปล่าวะเนี่ยโกงเปล่าเองโกงเปล่าไอ้พวกเองนี่นี่ข้าพี่คนโตไปโกงน้องทําไมวะคิดได้ยังไงว่ามันโกงพวกเองอ่ะฮะโกงเด้ไอ้แม่ยังมาได้ยังไงเฮ้ยทำอะไรกันอะ ถึงแต่ก่อนพ่อผมจะเคยเล่นแต่ตอนนี้พ่อผมไม่ได้เล่นแล้วลุงกับป้าก็น่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับเพราะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเฮ้ยเลิกได้ยังไงวะวัวเสียอาจไปหัึงเยอะแล้วยังไม่ได้ถอนทุนเลยเออเลิกก็เลิกเถอะเลิกก็เลิกเถอะพี่เอออย่าอย่ามานั่งทำตัวอย่างให้ลูกหลานมาดูเลยนี่นะเลิกเถอะเลิกไปเองแต่บ้านเราอะไรเลิกได้ยังไงวะหรือโกงวัวไปเนี่ย โอ้ยเต,ต้องเล่นต่อซิว่าไอออดเพราะเองคนเดียวนะเอ็งมาเนี่ยทำให้สองตัวเนี่ยมันถึงอยากกันเลิกเอ็งต้องรับผิดชอบนะทำไมผมต้องรับผิดชอบลุงนั่นแหละต้องรับผิดชอบผมก็เป็นโชบไงวะก็ลุงกับป้ามาเล่นที่บ้านทำให้ผมเห็นแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดผมอยากเล่นขึ้นมาผมก็กลายเป็นเด็กไม่ดีสิครับลุงนั่นแหละต้องรับผิดชอบผมไอพูดอย่างงี้นะ ถ้าอยากจะเล่นไพ่กับลุงกับป้าแล้วก็ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมนั่นเออโอ้โหลุงจะสอนให้เออไพ่จีนี่เสียนลุงเสียนโอ้ยจครับงเซขั้นเสียนเลยเขาเรียกว่าเสียนไพ่เนี่ยอย่าเอาของอับปรีจันไรมาสอนลูกสอนหลานข้าที่นี่ลูกของข้าโตขึ้นมาต้องเป็นคนดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกของพี่แล้วแต่พวกพี่แล้วกัน อนาคตของเด็กจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่พ่อแม่สั่งซ้อนอ๋อเฮ้ยไยไทยนี่เป็นแบบนี้เองเหรอโอ้รู้แล้วเห็นแล้วดีนะไม่ได้เล่นเนี่ยจับไม่เฉยเฉอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูขนมก่อนนะเพราะว่าทำขนมไม่รู้เสร็จเรียบร้อยอยังพี่ไปก่อนนะเอะอเออเออจิไอไปก่อนแล้วเว้ยเอ้ยไพเนี่ยมัน ่ลยจะไรยจริงๆเลยนะลูกอย่าไปเล่นไม่ดีเอ่อป้าแค่เอามาดูเฉยๆว่าทําไมไพ่สมัยนี้สีสันมันสดใสจังเลยแข็งแรง, <c oughs> ส,งส่งใส่เนี่ยมันเอาไว้เล่นหลายๆรอบจะได้ไม่ขาดอย่าไปเล่นไม่ดีเดี๋ยวเราไปขูดมะพร้าวกันดีกว่าออดป้า,ปา,ปาไปช่วยป้าทํางานทําขนมไปลูกป้ามาามาเฮ้ยมันหนีไปง่ายๆเงี่ยวะ สอนลูกสอนหลานเองให้ดีก็แล้วกันออดจำไว้นะลูกอย่าได้ไปรีลองไอ้ของไม่ดีพวกนี้ทั้งต่อหน้าและรับหลังพ่ออย่าทำไม่มีใครร่ำรวยเพราะการพนันหรอกมีแต่ชิบหายกันทั้งโคตรครับพ่อ เไข่มันไข่มันี่มานี่ตอนนี้นะผลไม้หลังบ้านเราเนี่ยมันสุกเต็มต้นละไปพาเพื่อนๆมาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อจะให้เพื่อนๆกับเราเนี่ยช่วยกันเก็บผลไม้กินกันนะเอาเฉพาะเพื่อนที่สนิทๆน,นะลูกครับพ่อ บิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าควรแสดงความอนุเคราะห์แก่บุตรธิดา5สถานคือ 1. สอนให้งดเว้นจากการทำความชั่ว 2. สอนที่ตั้งอยู่ในคุณความดี 3. ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาศิลปะวิทยาแขนงต่างๆ 4. หาภรรยาหาสามีที่มีความเหมาะสมให้ 5. มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยในเวลาที่สมควร